นะนี่ผลผลิตจากฟาร์มของเราครับเป็นเห็ดนะผมเห็ดดอกเห็ดสดๆเนาะเก็บเห็ดเช้านี้นะครับ ปวดได้เห็ดเต็มตะกร้าแล้วครับเห็นไหมผม นี่นะครับก็เป็นสิ่งที่เราได้ทำเนาะนะครับนะการเก็บเห็ดเสร็จก็ต้องรดน้ำนะครับ ผมรดน้ำเห็ดเนาะ รดน้ำเห็ดเพื่อที่จะให้เห็ดได้ออกดอกภายในตะกร้าหนึ่งใบแล้วก็เก็บเห็ดไปเต็มตะกร้าเลยนะครับ ให้สะอาดสะอาดนะครับผม ซึ่งแต่ละก้อนก็จะออกดอกมาเนาะบางก้อนก็จะพร้อมเก็บเกี่ยว แล้วก็มีภาชนะที่เก็บนะครับเนี่ยใส่ตะกร้านะครับใส่ตะกร้านะครับผมโอ้เก็บลงมาครับ นะฮะเป็นความสุขทางใจนะพี่น้องทุกคนหลังจากที่เราทำการให้สะอาดสะอาดนะครับผม ซึ่งแต่ละก้อนก็จะออกดอกมาเนาะบางก้อนก็จะพร้อมเก็บเกี่ยวดอกเห็ดงามๆนะครับ ดอกเห็ดงามๆนะครับอันนี้ยังไม่ได้พร้อมที่จะเก็บดอกเห็ดเนาะอันนี้เป็นดอกเล็กๆพี่น้องทุกคนครับดอกเล็กๆเดี๋ยวประมาณสักตอนเย็นก็คงจะเก็บวิธีการเก็บเห็ดเนาะเห็ดก็ทยอยออกดอกครับ ลักษณะดอกที่ออกมานะครับ ก็จะมีความสมบูรณ์ แล้วก็โตขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ผม แต่ละก้อนเนาะแต่ละก้อนเห็ดก็จะออกมาเป็นช่อดอกจังซี่นะครับ นี่ครับเป็นช่อดอกสวยๆนะครับ นี่ผลผลิตจากฟาร์มของเราครับเป็นเห็ดนะผมเห็ดดอกเห็ดสดๆเนาะเก็บเห็ดเช้านี้นะครับ ปวดได้เห็ดเต็มตะกร้าแล้วครับเห็นไหมเกษตรนะครับ พอเราเห็ดงานอย่างครับก็มีความสุขกับสิ่งที่เราได้แล้วก็ผลผลิตที่เรา ได้เก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับเนี่ยนี่ก็คือส่วนหนึ่งของการทำฟาร์มเห็ดเนาะเราก็ได้ เห็ดออกดอกแล้วครับเนี่ยครับเห็ดออกดอกแล้ว เห็ดนางรมผลผลิตก็จะออกอย่างต่อเนื่องนะครับผมช่วงนี้สภาพอากาศดีฝนตกมามีความชื้นสัมผัสในอากาศค่อนข้างสูงนะครับ เพราะว่าเห็ดก็ต้องการอากาศเย็นชื้นผม นี่เรากำลังเก็บเห็ดเช้านี้นะกิจกรรมยามเช้าจากฟาร์มของเรา เก็บเห็ดเช้านี้นะครับนะฮะดูวิธีการเก็บเห็ดนะครับ นี่นะครับเก็บใส่เต็มตะกร้าแล้วครับผมเต็มตะกร้าแล้วนะครับเกษตรนะครับ พอเราเห็ดงานอย่างครับก็มีความสุขกับสิ่งที่เราได้แล้วก็ผลผลิตที่เรา ได้เก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับเนี่ยนี่ก็คือส่วนหนึ่งของการทำฟาร์มเห็ดเนาะเราก็ได้กินเนาะพี่น้องทุกคนครับนี่เป็นนี่พร้อมเก็บเห็ดแล้วนะครับ วิธีการเก็บเห็ดเราต้องอย่างนี้นะครับผม โยกนิดนึงแล้วก็จะได้ดอกเห็ดออกมานะครับ นี่ผม นี่เรากำลังเก็บเห็ดเช้านี้นะกิจกรรมยามเช้าจากฟาร์มของเรา เก็บเห็ดเช้านี้นะครับนะฮะดูวิธีการเก็บเห็ดนะครับ นี่นะครับ เห็ดออกดอกแล้วครับเนี่ยครับเห็ดออกดอกแล้ว เห็ดนางรมผลผลิตก็จะออกอย่างต่อเนื่องนะครับผมช่วงนี้สภาพอากาศดีฝนตกมามีความชื้นสัมผัสในอากาศค่อนข้างสูงนะครับ เพราะว่าเห็ดก็ต้องการอากาศเย็นชื้น แล้วก็โตขึ้นมาอย่างนี้นะครับผม แต่ละก้อนเนาะแต่ละก้อนเห็ดก็จะออกมาเป็นช่อดอกจังซี่นะครับ นี่ครับเป็นช่อดอกสวยๆนะครับออกนะแล้วก็รักษาความชื้นภายในโรงเห็ดนะครับให้มีความเหมาะสมนะครับผม ครับอันนี้เป็นการเก็บเห็ดนางรมเทานะครับผมนะคุณเนาะพี่เราทุกคนครับนี่นะนี่เป็นนี่พร้อมเก็บเห็ดแล้วนะครับ วิธีการเก็บเห็ดเราต้องอย่างนี้นะครับผม โยกนิดนึงแล้วก็จะได้ดอกเห็ดออกมานะครับ นี่วิธีการเก็บเห็ดเนาะเห็ดก็ทยอยออกดอกครับ ลักษณะดอกที่ออกมานะครับก็จะมีความสมบูรณ์เท่านะครับ ช่วงนี้อากาศดีพี่น้องทุกคนครับเห็ดก็เลยออกดอกงามงามครับคุณครับกำลังออกดอกเลยครับเป็นเห็ดสดๆนะครับเห็ดสดๆที่เก็บใส่เต็มตะกร้าแล้วครับผมให้เต็มตะกร้าแล้วนะครับเท่านะครับ ช่วงนี้อากาศดีพี่น้องทุกคนครับเห็ดก็เลยออกดอกงามงามครับคุณครับกำลังออกดอกเลยครับเป็นเห็ดสดๆนะครับเห็ดสดๆที่ออกนะแล้วก็รักษาความชื้นภายในโรงเห็ดนะครับให้มีความเหมาะสมนะครับผม ครับอันนี้เป็นการเก็บเห็ดนางรมเทานะครับผมนะเกษตรนะครับ ว่าเราเห็ดงานอย่างครับก็มีความสุขกับสิ่งที่เราได้แล้วก็ผลผลิตที่เรา ได้เก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับเนี่ยนี่ก็คือส่วนหนึ่งของการทำฟาร์มเห็ดเนาะเราก็ได้เก็บไว้นี่คือลักษณะของเห็ดนางรมเทาพี่น้องทุกคนครับ นี่ดอกเล็กๆกำลังออกมาครับ เห็ดออกดอกแล้วครับเนี่ยครับเห็ดออกดอกแล้ว เห็ดนางรมเห็ดเต็มตะกร้าเช้านี้แล้วครับผม นะครับแล้วก็จะเป็นตะกร้าใบไม้แล้วก็เก็บเห็ดต่อไปนะครับผม ดอกเห็ดสวยๆเกษตรนะครับ ว่าเราเห็ดงานอย่างครับก็มีความสุขกับสิ่งที่เราได้แล้วก็ผลผลิตที่เรา ได้เก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับเนี่ยนี่ก็คือส่วนหนึ่งของการทำฟาร์มเห็ดเนาะเราก็ได้เก็บเห็ดนะครับยามเช้าๆนะครับ ครับผม เป็นไงบ้างครับเก็บเห็ดยามเช้าโอ้นะครับนะ พื้นก็จะเป็นแบบพื้นดินนี่แหละครับนะ มีความชื้นครับผมนะครับเนี่ย แล้วก็มีภาชนะที่เก็บนะครับเนี่ยใส่ตะกร้านะครับใส่ตะกร้านะครับผมโอ้เก็บลงมาครับ นะฮะเป็นความสุขทางใจนะพี่น้องทุกคนหลังจากที่เราทำการเก็บเห็ดนะครับยามเช้าๆนะครับ ครับผม เป็นไงบ้างครับเก็บเห็ดยามเช้าโอ้นะครับนะ วิธีการเก็บเห็ดเนาะเห็ดก็ทยอยออกดอกครับ ลักษณะดอกที่ออกมานะครับก็จะมีความสมบูรณ์นะครับผมเห็ดนางฟ้าเห็ดนางรมเทาเนี่ยแหละครับ วิธีการเก็บเห็ดเนาะเห็ดก็ทยอยออกดอกครับ ลักษณะดอกที่ออกมานะครับ ก็จะมีความสมบูรณ์นะครับ ผมเห็ดนางฟ้าเห็ดนางรมเทาเนี่ยแหละครับ เทานะครับ ช่วงนี้อากาศดีพี่น้องทุกคนครับเห็ดก็เลยออกดอกงามงามครับคุณครับกำลังออกดอกเลยครับเป็นเห็ดสดๆนะครับเห็ดสดๆที่ผลผลิตก็จะออกอย่างต่อเนื่องนะครับผมช่วงนี้สภาพอากาศดีฝนตกมามีความชื้นสัมผัสในอากาศค่อนข้างสูงนะครับ เพราะว่าเห็ดก็ต้องการอากาศเย็นชื้น นี่ผลผลิตจากฟาร์มของเราครับเป็นเห็ดนะครับผมเห็ดดอกเห็ดสดๆเนาะเก็บเห็ดเช้านี้นะครับ เปิดได้เห็ดเต็มตะกร้าแล้วครับเห็นไหมภายตะกร้าหนึ่งใบแล้วก็เก็บเห็ดไปเต็มตะกร้าเลยนะครับ พื้นก็จะเป็นแบบพื้นดินนี่แหละครับนะ มีความชื้นครับผมนะครับเนี่ย ผลผลิตก็จะออกอย่างต่อเนื่องนะครับผมช่วงนี้สภาพอากาศดีฝนตกมามีความชื้นสัมผัสในอากาศค่อนข้างสูงนะครับ เพราะว่าเห็ดก็ต้องการอากาศเย็นชื้นออกนะแล้วก็รักษาความชื้นภายในโรงเห็ดนะครับให้มีความเหมาะสมนะครับผม ครับอันนี้เป็นการเก็บเห็ดนางรมเทานะครับผมนะครับผม นี่นะครับก็เป็นสิ่งที่เราได้ทำเนาะนะครับนะการเก็บเห็ดเสร็จก็ต้องรดน้ำนะครับผมรดน้ำเห็ดเนาะ รดน้ำเห็ดเพื่อที่จะให้เห็ดได้ออกดอกพื้นก็จะเป็นแบบพื้นดินนี่แหละครับนะ มีความชื้นครับผมนะครับเนี่ย นี่ครับ อากาศดีครับเห็ดทยอยออกดอกครับ ช่อดอกสวยครับผมช่อดอกสวยๆแล้วก็จะรดน้ำแล้วก็จะมีระบบสเปรย์น้ำบนหลังคาพี่น้องทุกคนครับสเปรย์น้ำลงมานะ รักษาความชื้นในตัวของโรงเห็ดของเราให้มีความชื้นนะครับซึ่งเก็บใส่เต็มตะกร้าแล้วครับผมเต็มตะกร้าแล้วนะครับผลผลิตแล้วบางก้อนก็ยังเป็นดอกเล็กๆอยู่นะครับผม ซึ่งก็เก็บสลับกันไปในแต่ละวันนะครับผม เก็บกันไปในแต่ละมื้อแต่ละวันนะครับพื้นนะครับผมเห็ดนางฟ้าเห็ดนางรมเทาเนี่ยแหละครับ นะนี่ที่เก็บเห็ดที่ถูกต้องของเรานะครับ อุ้ยออกดอกเยอะแยะ นี่ครับ อากาศดีครับเห็ดทยอยออกดอกครับ ช่อดอกสวยครับผมช่อดอกสวยๆเนาะพี่น้องทุกคนครับนี่นะนี่เป็นนี่พร้อมเก็บเห็ดแล้วนะครับ วิธีการเก็บเห็ดเราต้องอย่างนี้นะครับผม โยกนิดนึงแล้วก็จะได้ดอกเห็ดออกมานะครับ นี่ นะเป็นโรงเห็ดแบบเป็นลักษณะเป็นจัดวางก้อนเห็ดแบบซี่พี่น้องทุกคนครับเป็นการจัดวางแบบนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นการจัดวางอย่างนี้นะครับ ลักษณะนี่ที่เก็บเห็ดที่ถูกต้องของเรานะครับ อุ้ยออกดอกเยอะแยะนะครับผมเห็ดนางฟ้าเห็ดนางรมเทาเนี่ยแหละครับ เก็บเห็ดนะครับยามเช้าๆนะครับ ครับผม เป็นไงบ้างครับ เก็บเห็ดยามเช้า โอ้นะครับ นะ สอกนะแล้วก็รักษาความชื้นภายในโรงเห็ดนะครับ ให้มีความเหมาะสมนะครับผม ครับอันนี้เป็นการเก็บเห็ดนางรมเทานะครับผมนะเกษตรนะครับ ว่าเราเห็ดงานอย่างครับก็มีความสุขกับสิ่งที่เราได้แล้วก็ผลผลิตที่เรา ได้เก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับเนี่ยนี่ก็คือส่วนหนึ่งของการทำฟาร์มเห็ดเนาะเราก็ได้วิธีการเก็บเห็ดเนาะเห็ดก็ทยอยออกดอกครับ ลักษณะดอกที่ออกมานะครับ ก็จะมีความสมบูรณ์ นี่เรากำลังเก็บเห็ดเช้านี้นะกิจกรรมยามเช้าจากฟาร์มของเรา เก็บเห็ดเช้านี้นะครับนะฮะดูวิธีการเก็บเห็ดนะครับ นี่นะครับเห็ดเต็มตะกร้าเช้านี้แล้วครับผม นะครับแล้วก็จะเป็นตะกร้าใบไม้แล้วก็เก็บเห็ดต่อไปนะครับผม ดอกเห็ดสวยๆเก็บเห็ดนะครับ